พื้นที่องค์การบริหารยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ข้อพิพาทบ้านดอนปอแดง หมู่ที่ 20 กลุ่ม Study War's
บทที่ 1 พื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ 1.1 ความเป็นมาและความสำคัญ โดยมีคลองลำรางสาธารณะที่ส่งน้ำออกจากท้ายอ่างเก็บน้ำบึงอร่าม ซึ่งมีความยาว 1,500 เมตร ตามที่กรมชลประทานได้กำหนดให้มีเขตคลองฝั่งซ้ายและขวา จากศูนย์กลางลำรางสาธารณะข้างละ 10 เมตร ในคราวก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบึงอร่าม เมื่อปี พ.ศ. 2510 เอกชนรุกล้ำลำรางสาธารณประโยชน์ และการออกโฉนดโดยมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ 2. วัตถุประสงค์ของการศึกษา 2.1 เพื่อการศึกษาเกี่ยวกับการออกเอกสารโดยมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ 2.2 การศึกษาข้อกฎหมายและนำมาใช้กับปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิด 3. เพื่อการศึกษาเกี่ยวกับการได้ที่ดินมาไม่สุจริต 1.3 ขอบเขตของการศึกษาพื้นที่ที่ศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลยางตลาด หมู่ที่ 20 ตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ระยะเวลาที่ทำการศึกษา 31 กรกฎาคม ถึง 25 สิงหา เป็นระยะเวลา 26 วัน กลุ่มเป้าหมายพื้นที่ถูกรุกล้ำหรือมีข้อพิพาท 1.4 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. เป็นข้อมูลพื้นฐานในการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่สาธารณะ และวิธีการออกโฉนดโดยไม่สุจริตเพื่อเป็นกรณีอุทาหรณ์ 2. แนวทางการออกโฉนดโดยชอบด้วยกฎหมายและสุจริต
บทที่ 2 แนวคิด ทฤษฎี และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เคสศึกษา 1 อบต.ยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ 1.1 แนวคิดทางกฎหมายที่เกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์ ความหมาย ที่ดินของรัฐให้ประชาชนใช้ร่วมกัน เช่น ทางน้ำ ลำราง ทางหลวง ทะเลสาบ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง มาตรา 122 พ.ร.บ.ลักษณะปกครองท้องที่ พ.ศ. 2457 อำเภอและ อปท. ดูแลและคุ้มครองที่สาธารณะ มาตรา 1304 อนุ 2 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ลำรางสาธารณะเพื่อประโยชน์สาธารณะ หลักการสำคัญ ห้ามเอกชนรุกล้ำใช้ประโยชน์ส่วนตัวหรือถมทับโดยไม่ได้รับอนุญาต 2. แนวคิดการออกโฉนดที่ดิน ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 58 ตีวรรค 1 เมื่อรัฐมนตรีเห็นสมควรจะให้มีการออกโฉนดที่ดินสำหรับที่ดินที่มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ซึ่งใช้ระวางรูปถ่ายทางอากาศในท้องที่ใด ให้รัฐมนตรีประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดท้องที่นั้นและวันที่เริ่มดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วัน 1.2 กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายที่ดิน พุทธศักราช 2497 มาตรา 58 ตรี การออกโฉนดที่ดิน การประกาศพื้นที่และวันออกโฉนด รัฐมนตรีประกาศในราชกิจจานุเบกษาไม่น้อยกว่า 30 วัน ใช้กับที่ดินที่มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์ และระวางรูปถ่ายทางอากาศ การจัดทำแผนที่ ใช้หลักฐานระวางรูปถ่ายทางอากาศปรับแก้ตามหลักวิชาการ ไม่ต้องรังวัด เว้นแต่กรณีจำเป็น การระงับสิทธิและนิติกรรม ระงับการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมใดๆ ที่ต้องรังวัดจนกว่าจะออกโฉนด ยกเว้นกรณีจำเป็น เจ้าพนักงานที่ดินสามารถอนุญาตเฉพาะราย การแจกโฉนด ออกโฉนดให้ผู้ที่มีชื่อในหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หนังสือรับรองเดิมถือว่ายกเลิกเมื่อแจกโฉนด หนังสือรับรองเดิมต้องส่งคืนเจ้าพนักงานที่ดิน ยกเว้นสูญหาย กฎหมายลักษณะปกครองท้องที่ พ.ศ. 2457 มาตรา 122 หน้าที่หลักของนายอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดูแลรักษาและคุ้มครองที่ดินสาธารณะ สาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่ประชาชนใช้ร่วมกัน ห้ามใช้หรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ยกเว้นได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัด ต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมายที่ดินและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง กรณีข้อพิพาทหรือคดี นายอำเภอและอปท.สามารถร่วมดำเนินการหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ดำเนินการได้ กระทรวงมหาดไทยสามารถกำหนดระเบียบแนวปฏิบัติได้ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจ่ายจากงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามระเบียบที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด
บทที่ 3 วิธีการดำเนินงาน 3.1 ระบุรูปแบบการศึกษาเชิงคุณภาพ การศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาพื้นที่การรุกล้ำทับซ้อนคลองลำรางสาธารณะ หรือถนนข้างคลองลำรางสาธารณประโยชน์แก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นการศึกษาเชิงคุณภาพ โดยการศึกษาจากแนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาใช้ในการออกแบบสัมภาษณ์เชิงลึก แล้วจึงนำไปสัมภาษณ์กับผู้ให้ข้อมูลสำคัญ เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหา สาเหตุของการรุกล้ำทับซ้อนคลองลำรางสาธารณะ หรือถนนข้างคลองลำรางสาธารณประโยชน์ 3.2 แหล่งข้อมูลที่ใช้ในการศึกษา 1. บุคคลผู้ให้ข้อมูลสำคัญ โดยผู้ศึกษาได้เก็บรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีสอบถามเชิงลึกจากเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล 2. เอกสารประกอบคำฟ้องและคำให้การของหน่วยงาน คำฟ้ององค์การบริหารส่วนตำบลยางตลาด กับอธิบดีกรมที่ดินที่ 1 และเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์ สาขายางตลาดที่ 2 คำให้การระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลยางตลาด ผู้ฟ้องคดี และอธิบดีกรมที่ 1 กับพวกรวม 3 คนผู้ถูกฟ้อง 3.3 เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ เป็นเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพ 3.3.1 แบบสัมภาษณ์ ใช้สัมภาษณ์เชิงลึกกับผู้ให้ข้อมูลสำคัญ โดยมีการกำหนดข้อคำถามในประเด็นดังต่อไปนี้ 1. ข้อมูลทั่วไปของผู้ถูกสัมภาษณ์ 2. ความคิดเห็นของบุคคลที่มีผลกระทบกับการรุกล้ำทับซ้อนคลองลำรางสาธารณประโยชน์ 3. สำรวจคนในพื้นที่ใกล้เคียงว่าได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง 3.4 วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล 1. การลงพื้นที่ครั้งที่ 1 ไปสอบถามข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินที่มีข้อพิพาทเพื่อนำหัวข้อที่สนใจไปศึกษาต่อ 2. การลงพื้นที่ครั้งที่ 2 ไปสัมภาษณ์ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่ที่มีข้อพิพาท และลงพื้นที่สำรวจพื้นที่จริงที่มีข้อพิพาทกัน
บทที่ 4 ผลการอภิปราย 4.1 สภาพทั่วไปของพื้นที่ที่ศึกษา เป็นถนนที่จะก่อสร้างบนคันข้างคลองลำรางสาธารณะส่งน้ำออกจากท้ายอ่างเก็บน้ำบึงอาราม ระยะทาง 27 เมตร ประชาชนสูญเสียประโยชน์ในการใช้พื้นที่สาธารณะและกระทบกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนื่องจากประชาชนไม่สามารถผ่านทางที่ดินที่มีข้อพิพาทไปยังที่ดินของตนได้ และไม่สามารถทำเกษตรได้เนื่องจากลำรางถูกปิดกั้น 4.2 การรวบรวมและนำเสนอข้อเท็จจริงที่ค้นพบในพื้นที่ ขณะผู้รับจ้างเข้าดำเนินการก่อสร้างตามสัญญาจ้างปรากฏว่า วันที่ 19 ตุลา พุทธศักราช 2567 ผู้แทนบริษัทกาฬสินธุ์มอเตอร์ จำกัด ได้อ้างว่าเป็นผู้จัดการหรือผู้ดูแลทรัพย์สินของบริษัทดังกล่าว ได้นำโฉนดที่ดินซึ่งเป็นหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์เลขที่ 31916 และฉบับที่ดินเลขที่ 31917 มาแสดงต่อช่างผู้ควบคุมงานและคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง แล้วบอกกล่าวว่า สถานที่ก่อสร้างโครงการถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขององค์การบริหารส่วนตำบลยางตลาด จากสถานที่ดังกล่าวมีเจ้าของที่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถที่จะก่อสร้างหรือดำเนินการใดๆ ต่อมาวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 บริษัทกาฬสินธุ์มอเตอร์ จำกัด ได้ให้กลุ่มบุคคลเข้ามากระทำการปิดกั้นเส้นทางจราจรไม่ให้ประชาชนสัญจรไปมา ระยะทางประมาณ 96 เมตร จากถนนสายขอนแก่นถึงยางตลาด และสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนผู้สัญจรไปมาอย่างมาก และวันที่ 2 ธันวา พุทธศักราช 2567 บริษัทกาฬสินธุ์มอเตอร์ จำกัด ได้มอบหมายให้นายพรสวรรค์ สาลีนันท์ ซึ่งเป็นทนายความของบริษัท เข้าขอชี้แจงและขอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการที่จะดำเนินการก่อสร้างในที่ดินพิพาททั้งสองแปลงดังกล่าวข้างต้น ได้ประสานโครงการชลประทานจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นหน่วยงานควบคุมตรวจสอบการดำเนินการส่งน้ำและบำรุงรักษาพื้นที่อ่างเก็บน้ำบึงอาราม โดยส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมตรวจสอบสถานที่พิพาทปรากฏว่ามีฝังรูปแบบลำรางสาธารณะท้ายอ่างเก็บน้ำบึงอารามกำหนดโดยการแสดงการมีอยู่และปรากฏให้เห็นอย่างชัดแจ้ง พร้อมกำหนดเขตลำรางสาธารณะจากจุดกึ่งกลางฝั่งทางซ้ายและฝั่งทางขวาข้างละ 10 เมตร ไว้อย่างชัดเจนประกอบกับการมีข้อเท็จจริงภาพถ่ายทางอากาศจากการแปลความวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศของที่ดินพิพาทอันเป็นภาพถ่ายทางอากาศเมื่อปี พุทธศักราช 2515 ตำแหน่งที่ตั้งระวาง 5641 ทับแผนที่ 2212 ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เป็นลำรางสาธารณะในลักษณะที่เป็นเส้นสีขาวต่อเนื่องกันจากแนวเขตที่ดินแปลงพิพาททั้งสองแปลงอย่างไม่ขาดหรือถูกตัดทอนจากกัน จากการสังเกตตำแหน่งที่ดินที่ใกล้เคียงและถัดจากตำแหน่งที่ดินที่พิพาท สำนักที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์สาขายางตลาดพบว่าในการออกเอกสารสิทธิ์ สำนักงานที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์สาขายางตลาดได้ดำเนินการตำแหน่งที่ดินในการออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่ผู้ครอบครองรายอื่นโดยตลอดซึ่งไม่ทับซ้อนลำรางสาธารณะ แต่เหตุใดการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินฉบับเลขที่ 31916 และฉบับที่ 31917 ของบริษัทกาฬสินธุ์มอเตอร์ จำกัด ไม่ถือปฏิบัติให้เป็นแนวทางเช่นเดียวกัน ต่อมาได้ตรวจสอบตำแหน่งที่ดินระหว่าง 5641 ทับแผนที่ 2212 จากสำนักงานที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์สาขายางตลาด พบได้ว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินฉบับเลขที่ 31916 และฉบับเลขที่ 31917 ทับซ้อนที่ลำรางสาธารณะและกระทำการลบข้อมูลลำรางสาธารณะในบริเวณดังกล่าวออกจากสาร
หัวข้อ 4.3 การวิเคราะห์ปัญหาข้อกฎหมาย เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์สาขายางตลาด ออกโฉนดโดยใช้ข้อมูลจาก น.ส.3 ก เลขที่ 8626 แต่ไม่ได้ใช้ภาพถ่ายทางอากาศ หรือทำการสำรวจรังวัดอย่างถูกต้อง ทำให้ที่ดินโฉนดเลขที่ 31916 และ 31917 รุกล้ำทับซ้อนลำรางสาธารณะ การออกโฉนดดังกล่าวจึงขัดต่อข้อ 14 วงเล็บ 1 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 43 พ.ศ. 2537 ซึ่งออกตามพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2497 หัวข้อ 4.4 การอภิปรายผล กรณีนี้เป็นการออกโฉนดที่ดินโดยไม่ควบคุมกำกับดูแลให้ถูกต้องตามกฎหมาย ส่งผลให้โฉนดที่ดินเลขที่ 31916 และ 31917 ในอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ รุกล้ำและทับซ้อนคลองสาธารณะ ผลที่ตามมาคือ องค์การบริหารส่วนตำบลและประชาชนได้รับความเสียหาย ไม่สามารถสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อให้สัญจรได้สะดวกและปลอดภัย ประชาชนจึงไม่สามารถใช้เส้นทางได้ตามปกติ กรณีนี้ถือเป็นการละเมิดจากการใช้อำนาจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
สรุปผลการศึกษาและข้อเสนอแนะ กรณีศึกษาเรื่องการออกโฉนดที่ดิน เลขที่ 31916 และ 31917 ในอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ พบว่าเอกสารสิทธิ์ที่ออกมามีข้อบกพร่อง เนื่องจากโดยมีเอกสารสิทธิ์เดิมเป็นฐานรองรับ และไม่ปรากฏหลักฐานว่าที่ดินดังกล่าวเคยถูกเวนคืนหรืออุทิศให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ ข้ออ้างขององค์การบริหารส่วนตำบลยางตลาดจึงไม่มีน้ำหนักเพียงพอในการทำให้โฉนดที่ดินเป็นโมฆะ และเจ้าพนักงานที่ดินได้ปฏิบัติหน้าที่ตามกรอบของกฎหมายแล้ว อภิปรายผล การเพิกถอนโฉนดต้องมีหลักฐานชัดเจน ควรใช้กระบวนการทางกฎหมาย ไม่ใช่แค่การร้องอ้างสิทธิ์ สะท้อนปัญหาระบบการจัดการที่ดินไทยที่ไม่รัดกุมทำให้ที่สาธารณะตกเป็นของเอกชน คือการที่หน่วยงานรัฐไม่ได้เร่งรัดขึ้นทะเบียนที่สาธารณประโยชน์ให้เป็นระบบทำให้เอกชนสามารถถือสิทธิครอบครองโดยชอบตามกฎหมาย และกลายเป็นข้อพิพาทภายหลังเมื่อโครงการพัฒนาของรัฐ
ข้อเสนอแนะนำด้านนโยบายและการแก้ไขกฎหมาย 1 แก้ไขกฎหมายให้ชัดเจนเรื่องการเพิกถอนโฉนดและ น.ส.3 2 เพิ่มระบบตรวจสอบโปร่งใสป้องกันการทุจริต ข้อเสนอแนะนำเชิงปฏิบัติการ 1 ควรเพิกถอนโฉนดโดยผ่านศาล หน่วยงานที่มีอำนาจ 2 องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและกรมที่ดินต้องร่วมกันเก็บข้อมูลเปิดเผยให้ประชาชนเข้าถึงได้ ปัญหาและข้อจำกัด 1 ด้านการเก็บข้อมูลภาคสนาม การเดินทางเพื่อศึกษาและตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดเนื่องจากสภาพอากาศบางช่วงไม่เอื้อต่อการลงพื้นที่ 2 ข้อจำกัดด้านพื้นที่พิพาทพื้นที่เป็นประเด็นข้อพิพาทเป็นกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคล ทำให้ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบสภาพพื้นที่ได้อย่างละเอียดเต็มที่ 3 ข้อจำกัดด้านเวลา ระยะเวลาการศึกษามีจำกัด ทำให้ไม่สามารถเก็บข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมจากหลายแหล่งได้ครบถ้วนเท่าที่ควร